หมอสอน อย่าถ่ายเลยครับ ผมไม่อยากให้ใครรับรู้ อยากให้เรื่องมันเงียบ แล้วก็ลืมลืมมันไปให้หมด
สมนึก แต่เราต้องมีรูปเป็นหลักฐานเวลาแจ้งความนะ
เราควรให้ตำรวจตั้งข้อหาพยายามฆ่าเลยจริงไหมครับหมอ
นี่ถ้าเราไม่ผ่านไปเห็นป่านนี้พี่สมนึกก็คงตายไปแล้ว
หมอว่านะ อย่างน้อยๆอ่ะพวกเราก็ไปฟ้องผู้ใหญ่เข็มเอาไว้ก่อนก็ได้ ให้มีคนของทางการเขารับรู้ไว้ก่อน
อย่าเลยครับ ทุกคนอย่าบอกใครเลยนะครับ ผมว่าปล่อยให้เรื่องนี้มันเงียบไปดีกว่าผมขอร้องอ่ะ
ไงเป็นงั้นเหรอพี่สมนึก
เฒ่าแก่เล้งเขาก็มีพระคุณกับพี่ บ้านที่ดินที่พี่ซุกหัวนอนอยู่ ที่พ่อได้ทำสวนทำนากินมาทุกวันนี้ก็เพราะว่าเช่าที่เขาอยู่แป้งก็รู้นี่
แต่พี่ก็จ่ายค่าเช่าเขาไม่ใช่เหรอ พี่ทำงานเป็นคนขับรถรับใช้เขาสารพัด พี่ไม่ได้เอาของเขาเปล่าๆซะหน่อย
ลุงไม่เคยจ่ายค่าเช่านาเขาครบเลย ทำนา ขาดทุนทุกปี ดอกเบี้ย มันก็ทบขึ้นทบขึ้น เขาก็ยังอุตส่าห์เมตตา ให้เราได้ทำต่อ
แม่ตาเหรอ ลุงท้วงกับพี่สมนึกเนี่ยตกเป็นทาสเขาไปแล้วนะรู้ตัวบ้างหรือเปล่า
แป้งล่ำ มันไม่ใช่เรื่องของเด็กนะนี่เองกลับบ้านไปก่อนเลย แล้วอย่าบอกน้ำหอมอย่าให้ผู้ใหญ่เข็มรู้ ไม่งั้นถ้าเรื่องมันยิ่งบานปลายไปกว่านี้ ความรักของพี่กับน้ำหอมคงไม่มีวันได้สมหวัง
พี่ก้าน
แป้ง แป้งกลับบ้านไปก่อนนะ แล้วก็เหยียบเรื่องนี้เป็นความลับด้วย
แต่ว่า
นี่ไม่ใช่เรื่องของเด็ก อย่ากระโตกกระตากไปแล้วปล่อยให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่เขาจัดการ
แต่แป้งอายุสิบเจ็ดแล้วนะพี่ก้านแป้งก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกัน
แป้ง
พี่น้ำหอม ขวัญอ่อนจังเลย โอ๊ย แป้ง จะเสียงดังทำไม เสียงดังตรงไหนเนี่ย พี่น้ำหอม ฉันรักพี่นะ พี่มีเรื่องอะไรเนี่ยพี่ก็บอกฉันได้หมดเลย ฉันเข้าข้างพี่เสมอ พูดอะไรแปลกๆนะแป้ง
ผู้ใหญ่เข็มอยู่หรือเปล่าเอาคนมาส่งจ้า